ประคองขึ้นให้ได้นะครับ เรามีเวลาในการปล่อยอยู่ห้านาทีนะครับ
ลูกที่สองนะครับอันอันนะครับเป็นรูปอะไรเนาะนั่น
ปานอัน เหมือนแตงโมผมว่านะ แตงโมครับแตงโม
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หรือเปล่า
โอ้ มีส่วนครับสตรอเบอรี่
เขาเขาไม่ได้จับสิเลยเขาเท้ามือเขาเท้า
อ่าเวลาครับเวลา เมื่อตั้งลำได้ต้องพิจารณาในการปล่อยนะครับเพราะว่าห้าคะแนนจะเป็นของท่าน ตั้งลำได้สวยครับลูกที่หนึ่งปล่อยออกไปแล้วครับผม อ่ามีหางครบ ขึ้นตรงสวยงาม โลที่สองว่าอย่างไรเอ่ยเวลา เหลือหนึ่งนาทีครับไม่ยอมเหมือนกันครับใช้เวลาให้คุ้มค่าและก็ขึ้นได้สวยงามขอเสียงปรบมือหน่อยครั
ขึ้นตรงสวยงามนะครับอันอัน
บโอ้โห ครับก็ฝาก
สำหรับผู้
เอาชวนทีมงานบ่ยานผัวทีมงานบ่ยานเมียด้านหน้าเวทีเด้ ใจตรงนี้จริงจังต่อใจตรงนี้จริงจังต่อไม่ไม่ที่ทอดบ่มาให้มาเออ บอลมาบอล สองคนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพร